เลี้ยวซ้าย
อืม
ซอยนี้ ป้ายไหม
ตลาดน้ำวัดตะเคียน
สี่ร้อยสามสิบเมตรจะเข้าตลาดน้ำวัดตะเคียนเคียนเคียน สวัสดีนะจ๊ะทุกคน
คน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 
ตอนนี้
ตอน
นี่โอ้ย
นี้ โอ้ย
เราก็อยู่กันที่จังหวัดนนทบุรีนะจ๊ะ
กูก็ตอนนานแล้ว
ข้างหน้าเรานั่นก็คือวัดตะเคียน เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวตลาดน้ำวัดตะเคียนกันเลยใช่
ข้างหน้า ข้างหน้าเราอะนะ
อ่า
ไม่ใช่หูเหรอ
อุ้ย เห็นป้ายไหมป้ายนั่นน่ะป้ายน่ะ
ห้ามกวนตีนอ๋อ
ตลาดน้ำวัดตะเคียนจ้า ครั้งแรกที่เรามาที่นี่เนาะ
ข้ามมาเลยเหรอ
เออเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศตลาดน้ำวัดตะเคียนกัน จอดรถตรงไหนก่อน นั่นไงลานจอดรถ นี่คนเยอะอยู่นะท่าทาง
เข้าไปข้างในเลยเหรอ
ใช่ เข้าไปในซุ้มประตูวัดเลยตลาดประชารัฐต้องชม อ้าว
ช่วยทำบุญ
ตลาดน้ำวัดตะเคียน
บางร้านก็
อืม
ไป
โอนตก วันนี้ก็เดี๋ยวว่าป่าสองโมง
ครั้งแรกที่มาเข้าไปดูข้างในกันเนาะ
เขาจะมีพิธียกช่อฟ้า เวลาสามโมง
อืม
นาที ถึงงานไม่ทราบ แต่วันนี้ก็จะเป็นการถวายพระป่าด้วย
ถ้าทำบุญจะได้นะ
ที่วัดเสาหินท่านนั้นญาติโยมท่านใด เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแก่ พระพุทธองค์แต่วันนี้เป็นวันวิสาขบูชาก็ติดได้ที่รถกระบะโยมจะเอาขึ้นรถไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปพยาโตก็ด้วยแล้วก็เสร็จแล้วก็จะถวายพระป่าก่อนเพลฉะนั้นญาติโยมท่านใดอยาก
เฮ้ย
นี่เหรอ
จะร่วมอนุโมทนาบุญ นะก็ ติดได้ที่ต้นพระป่าเลยนะโยมนะ พอเมื่อกี้เราขึ้นรถไปแล้วนะก็ลงมาอีก นะก็
ที่ทำบุญเยอะมาก
อยากจะให้ญาติโยมได้ร่วมบุญร่วมกุศล นะในการ เขาเรียกว่า ถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าในวันวิสาขบูชา
ผลไม
เรียนเชิญเจริญ้พรเลยโยม
เสียงไมค์ก็จะดังๆหน่อย
ใช่
เขาเก็บว่าว
เฮ้ย
ร้านของฝาก เป็นโหลเป็นกระปุก ทอดมัน
เฮ้ย ขนุน
วิมะม่วงกวน ส้มโอกินเป็นมากส้มโอ
เป็นดิ
เผือกอีกแล้ว
ฮะ
เผือกอีกแล้ว
ไหนเผือก
นั่นน่ะ <laughs> ขนุน ต้นไม้ขายด้วย
น้ำพริกปลาสลิดก็อร่อย สามห้า ลองซื้อไปกินดูเด็ดกินกับข้าวร้อนๆอร่อย
ไม่เจอว่ะเจอพวกขยะ
อืมฝักบัว
อย่าอาบน้ำอ่ะ
เออนี่เนาะ เฮ้ย
ฝักบัวสะอาด
ใช่ที่ไหนล่ะ เราว่ากิน
ไม่ไม่ไม่
<laughs> อืม ไปไม่ถูกเลยทางนี้ก็มีทางนี้ก็มีทางล่างก็มี เอาทางไหนก่อน
ไปนี่
ขวานี่เนาะ
ขวา
เออ คนเยอะอยู่นะ นู่นเราเห็นผลไม้เยอะมากเลยเนาะ มีผลไม้หลายร้านมาก ทางด้านนี้จะเป็นของกินมีโต๊ะให้นั่งด้วย
อืม
ขนมไทย
นี่ ของยายเกนี่ไง
กำลังทำกันอยู่
ข้าวหมูเยอะจัง
เอาไหม สี่สิบบาท ถั่วแปบ ขนมตาล
ตาล
เก็บปากหม้อ ขนมไทย มีขนมชั้นด้วย
ขนมเทินใช่ไหม
ถามคนขาย ที่นี่เขาเรียกว่าขนมอะไรนะ
อ่า
อ่าก็ร่วมอนุโมทนาบุญนะโยมนะ
<laughs>
ไม่
ก็
เนาะ
ไม่ใช่สาลี่ใช่ไหม
อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านเดี๋ยวจะนำต้นผ้าป่าไปแล้ว
เออไม่ใช่แต่อร่อย
วัดเสาต้อง
ปูหล่น
อ่า วันนี้วันสุดท้ายในการ ที่
ขนมเทียนเอาไหม
จัดงานยกช่อฟ้า
ขนมเทียน
แต่เมื่อวานนี้ยูกิ
ก็ต้องเปลืองเลยก็ต้องไปหาซื้อไป
นะยูกิลุยฝนเลย
มีเทียนแล้วอ่ะ
ต้องมีทูบอีกโอ้
มีทูบโอ้
เล่นไม่ได้
โอ้ย
ไปสักแป๊บ
เตรียมรถแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นสองโมงครึ่ง
หมายถึงกูเหรอ
เออ
ก็จะไป
เออ
เอแคร์
ก็เป็นการร่วมบุญร่วมกุศลกันเล็กๆน้อยๆนะหวังใจแรงศรัทธาจากบรรดาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน
เตี๋ยวหลอด
ที่มาถวายสังฆทานก็ดี
สี่สิบบาท
นะบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นจากใจ ของชาวตลาดน้ำที่ตั้งขึ้นมา ป่าป่ากองนี้
น่ากิน
วัด
<laughs> อร่อยเหรอ
ปลาบอกอร่อย
เอาเหรอเอากลับบ้าน
นะ มึงอยากกิน เอากลับไปเลยเดี๋ยวซื้อให้ ไม่อ้วนหรอกแบบเนี้ย
ฮะ
มา ลองดู
อ่าขอบคุณค่ะ
เตี๋ยวหลอด พิเศษกลับบ้าน
เช้านี้พี่เล็กก็ฝากทำบุญเลยสองพันบาท นะก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่เล็กนะขนมครก นี่รสเด็ดแห่งตลาดน้ำวัดตะเคียน
น่ากิน
นะก็ได้ร่วมทำบุญไป สองพันบาท
ห้าสิบบาท
เรื่องที่สองโลก
อ๋อธรรมดาสี่สิบพิเศษ
อืมเราต้องพิเศษ
อ๋อพิเศษเลยเหรอ
เพราะเราไม่ธรรมดา
เรื่องที่สองสาม
<laughs>
มึงไม่ได้แค่พิเศษหรอก
โลก
ทำไม
พิเศษ
<laughs> สองกล่องกินคนเดียวเลยปะล่ะ
ถวายช่วงเช้า พิธีการยกช่อฟ้า นะหลวงพ่อโตวัดเสาธงหินก็จะเริ่มกันขึ้นนะ ประมาณสามโมงสิบเก้านาทีหรืออีกเก้านาทีไม่แน่ใจ
โอ้ ต้นละร้อย
นะเสร็จแล้วก็จะเป็นการถวายพระป่าให้แก่ทางวัดเสาธงหิน
ตอนนี้ยี่สิบบาท
นะ ก็ก่อนเพล
เฮ้ย
ฉะนั้นญาติโยมท่านใดอยากจะร่วมอนุโมทนาบุญ
ตรงนี้มัน
นะก่อนที่ต้นพระ
กล้วยไม้
ที่ตรงข้างหลังแคบใช่ไหม
ป่าตรงนี้ นะของชาวตลาดน้ำตะเคียนจะเดินทางไปถึงวัด
ให้มีกล่องจุ่มด้วย
ก็ร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยนะตามแต่ศรัทธาของบรรดาญาติโยมทุกท่าน
สุดยอด กุ้ยช่าย
โอ้ยังมีแบงค์ร้อยเลย
บ้านปุก ข้าวหลาม
ที่จะได้สร้างบุญสร้างกุศลต่อไป
มีข้าวหลามด้วยน่ะ
ว่าคูณแสง
เออ
ร้านคำอ๋อ
เดี๋ยวจะแจ้งยอดให้ทราบว่ากลับวันนี้แล้วว่านับได้เท่าไหร่
ประมาณอาหารเหนือเนอะ นี่อะไรเอ่ย
นะก็คงจะไม่ต่ำ
ร้านคนเอาถ่านด้วยโอ้โห
นะ
อ้าว
เพราะว่าเดี๋ยวทาง
ทอดอะไรอ่ะไส้กรอกเหรอ
เปิดเก้าร้อยอ้าว
วัดก็จะร่วมด้วยช่วย
ไส้กรอกทอด
นะ
เปิดเก้า
กับวัดเสาธงหินอีก
เก้าโมง
ไม่ต่ำกว่าแสน พูดง่ายๆก็เป็นการสร้างกุศล
กระเพาะปลาหูฉลาม
เออ
เพราะทางวัดตะเคียนเราก็บริจาคไปครั้งหนึ่งแล้ว นะแสนหนึ่งสร้างวิหารหลวงพ่อโตเมื่อก่อนนี้ นะเดี๋ยวจะแจ้งยอดให้ทราบแต่ไม่ต่ำกว่าแสน
ปลาทู ปลาทูมันทำเองนะ
นะก็ ขอร่วมอนุโมทนาบุญ
เขาบอกว่าเปิด ทุกวันเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงครึ่งอ่ะถึงสี่โมงเย็น
เดี๋ยวจะเดินทางแล้ว นะเพราะว่าต้อง ไปที่อันโตก็ด้วยเอาเจ้าฟ้าขึ้นเสร็จแล้วก็ถวายพระป่า
นี่ ตำบลบางคูเวงอำเภอบางกรวยนนทบุรี
นะ
มีที่ให้นั่งกิน
และในกลางคืนในค่ำคืนตอนเย็นเนี่ยเจ้าหน้าที่วัดประมาณยี่สิบท่าน
ใช่ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
นะก็ได้เดินทางไปทุกวัน นะไปช่วย แต่บางวันก็ไม่ได้ไปเมื่อคืนนี้ไปแล้วก็ไม่ได้
มะม่วงสี่โลร้อยนะ มังคุด
เนี่ยมะม่วง
ทำอะไรเลยเพราะว่าฝนตก
ภาพ
เนาะ
อ่ามันมาคืนนี้ยูกิไหทองคำ
ขนมจีน
แท้
เขามีเจ้าภาพนะโยมนะยูกิเดี๋ยวจะหาว่าวัดหา
ขนมจีนบางหลัง
เขามีเจ้าภาพ แต่คืนนี้ก็ลำไยไหทองคำแต่ไม่รู้ว่า ไหมันเป็นทองคำมันไหลขึ้นหรือไง
ข้าวต้มปลา
นะ
ข้าวต้มไก่
ก็ เขามีเจ้าภาพหมดทุกคืน
รวมมิตรสี่สิบ
ต้มปลา
โยมก็เดินถึงอะไรเขามีเจ้าภาพ
กินไหม
น่ากิน
เพราะว่าตอนนี้
ที่นั่งเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่นะ
อาจารย์แม่ซึ่งเป็นน้องชาย
อ่ะเดี๋ยวค่อยกินเดินดูก่อน
ของพระราชทองคำน้องชาย
จะได้คิดด้วยว่ากินอะไรดี
อาจารย์ตี
กาแฟโบราณ
ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ก็ ตอนนี้หมดไปประมาณเป็นสิบล้านเลยนะวิหารหลังนี้สองชั้น
ไก่ทอด
ถ้าท่านใดผ่านไปก็โน้มก็ไปได้
ไก่ตะเกียบ
ผ่านทางเรือไปไปเห็นเจตนา
ไก่ตะเกียบ
ดังนั้นก็ขอเชิญชวนก่อนที่จะ
ปีกบนปีกกลางอ่ะ
เราจะนำพระป่ากองนี้
ขนมครก
นะ นำไปทอดให้กับวัดเสาหิน
ตรงนี้ก็ขนมจีน
โซนล่างก็มี
นี่เหรอ
แนมไหมคะ
ปลาแนม
อร่อยนะคะ
<laughs> กินไม่เป็น
แต่ปากเคี้ยว
เออเคี้ยวเคี้ยวกลืน
<laughs> ป้าน่ารัก <laughs> แม่ค้าน่ารักค่ะซื้อผัดไทย
ผัดไทยจะหนูเรื่องยวนหนูข้าว
ขนมผักกาดด้วย เอาไหมน่ากิน
ในข้าวต้มปลา
ใช่ไหม มีที่นั่ง เดี๋ยวเราไปดูโซนริมน้ำป่ะ อ๋อ นี่ไง ตลาดน้ำก็ต้องมีน้ำเห็นปะล่ะ ริมคลอง
หลวงพี่จะพูด
ผลไม้เยอะมากเลย
ครับ นิมนต์เลยได้เลยนะโยมเขารอโยมเยอะนะครับวันนี้
มีกรอบ ปลาร้าปลาดุกปลาส้ม ปลาส้มปลาตะเพียน ขนุน
เดี๋ยวรอสักครู่นะโยมนะท่าน
เป็ด
เจ้าคุณกำลังห่มผ้าอยู่
กล่องละสองร้อยสิบ เป็ดย่าง
วันนี้ก็ เป็นวันที่ เรียกเป็นวัน
เนี่ยผัดไทย
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เรียกว่าเป็นวันที่
ผัดไทยปูสดห้าสิบ
พระองค์ทรงเรียกว่าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานพร้อมกันสามวันแต่ทีนี้เราเทียนถูกตรงนะโยมนะ
ต้มมัด ปอเปี๊ยะสด
เพราะว่าหลวงฟ้ามันไม่อำนวย วันนี้ก็
โอ้ยไม่ได้ของที่ฉันชอบ
อืม
ก็พูดว่า
เตยหอม
อยู่อาสนะเนี่ย แต่สาวไว้แก่กันนะโยมนะอย่าได้ถือสา
เรือเต็มเลย
เพราะท่านจะพูดลงมา
จำได้แม่น
สาวไว้แก่กันก็ท่านก็ รุ่นราวคราวเดียวกันนั้นก็ใกล้เข้าโรงแล้วเหมือนกัน ไม่รู้ว่าใครจะไป
เออมันต้องทำนี้
ใคร นะโยมก็สาวแก่กันไม่มีอะไร
ฟักทองยี่สิบห้าบาท สนใจซื้ออะไรกลับบ้านไหม
อ่ะก็เดี๋ยวนี้ต่อไปนี้เดี๋ยวท่านลงมาสู่อาสนะแล้ว
อืม
ซื้อ
เดี๋ยวท่านนั่งพระเพียบเรียบร้อยก่อนสำหรับโยมที่จะ
เขามีใจค้างใจ
เฮ้ย
ถวายสังฆทาน
ฮะ
เข้ามาได้เลยโยมรอบแรกจะไม่เลิก
น้ำเมี่ยงคำ
ทุกไม่หาย
อ้าวใครขึ้นไปไหว้หลวงพ่อทันใจนะโยมนะ
แม่ค้าก็จอดเรือกันข้างล่าง กล้วยใหญ่มากกล้วยอะไรอ่ะ
เท้าคู่ไปผู้หญิงนะ
เห็นไหม
นำมาคืนด้วยโยมดูที่เท้าของโยมก่อน
ทำไมใหญ่จังอ่ะ
หลวงพ่อทันใจใส่รองเท้า
ไม่รู้บอกหรือให้ถามไหมคะ
แล้วก็ลืม
กล้วยใหญ่มากเลยอ่ะ
ใส่อีกคู่ไปบางทีรองเท้าคู่มันเหมือนกัน
เขาเรียกว่ากล้วยอะไร ทำไมมันใหญ่อย่างนั้นอ่ะ
นี่
เหรอ
<laughs>
ก็นำมาคืนด้วย
ถามแม่ค้าครับ
โยมนำมาใส่ก่อนด้วย
อ๋อ
โอ้ยกล้วยงวงช้างโอ้โห ไหน
กล้วยงวงช้าง
โอ้
มิน่าใหญ่ใหญ่จริง
ใหญ่มาก อ๋อเปิดกินไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> มะม่วงสีแดง มะม่วงสีแดงไหม อุ้ยมีของแปลกๆเยอะอ่ะ
มะม่วงไอ้นั่น เออ
อุ้ย ลูกใหญ่มาก
พื้นบ้านจริง
ใหญ่จริง
ไม่ลองซื้อมะม่วงมันไปกินมั่งเดี๋ยวกินเล่น
เนี่ยเนาะน่ากิน
เออไว้ มันติดอยู่อย่างเดียวเกลียดปอก
<laughs>
ฮะ
ทอดมันปลายี่สก เขายังไม่ได้ทอดวุ้นกะทิกล่องละยี่สิบ
ไม่หลงยังไงเรื่องเงินจำได้ทุกคน
ก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ เปิดเก้าโมง อืม ของกินเยอะอยู่
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยไง โอ้ยโต๊ะเยอะขนาดนี้เลยก๋วยเตี๋ยวแสดงว่าขายดีมาก เห็นปะล่ะ เป็นสิบสิบโต๊ะเลย
อืม
เตี๋ยวเรือ สรุปกินไหมข้าวต้ม
กินกินกิน
ปลายสั่ง แล้วฉันล่ะ
เอามอไซค์มา
ฉันจะกินกระเพาะปลา กระเพาะปลาหมี่กรอบอุ้ย
เออกระเพาะปลาหูฉลามอุ้ย นี่ไงนี่ไง
ไหนหูฉลาม หูฉลามสามร้อยเนี่ย
โอ้โห
ปูกล้าม ขาไก่
น่องไก่ไข่ตูม
เขาเสร็จหรือยังยังไม่เสร็จ
เออ
<laughs> จะกินกระเพาะปลาเว้ย ฉันก็กินก๋วยเตี๋ยวหลอดที่ฉันซื้อมาไง เอาไปสั่งข้าวต้ม ร้านไหนวะ
ข้าวต้มปลาฉันนี่
นี่ นี่ มาสั่ง
เอาเนาะ
เออ
ข้าวต้มปลา เอาข้าวต้มปลาถ้วยหนึ่งจ้ะ
พิเศษ
ธรรมดา อ่ะไปนั่ง เดี๋ยวไปนั่งพร้อมกัน
คุณป้าเขาจะมาเก็บจานเช็ดโต๊ะให้ตลอดพูดเพราะมากใจดีมาก อืม
มีขวดเล็กด้วยขวดเล็กห้าบาท
ไอ้
เออขวดเล็กน่ารัก ปลา
อร่อยหรือเปล่าชิมซิ
ไม่ใช่พิเศษธรรมดานะพิเศษ
อ่าฮะ เท่าไหร่น่ะ
แปดร้อยอ่ะ
เอาดีๆเท่าไหร่
สี่สิบ
โอ้ยถูกมากเลยอ่ะสี่สิบบาทข้าวต้มปลาทุกคน มีเต้าหู้ทอดด้วย
อืมดูกิน
อืม
อืมดมกลิ่นแล้วอืมอิ่มแล้ว
เอาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้คือ ก๋วยเตี๋ยวรอ นี่เดี๋ยวราดน้ำให้ดูเลยเยิ้มๆนี่
อืม
นี่เตี๋ยวหลอดห้าสิบบาทพิเศษตอนแรกว่าจะเอากลับบ้านเนอะ ไปมาไม่ไหวจ้า เฮ้ย
อดใจไม่ไหวอะดิ
น่ากินมากเลย นิดนึง อุ้ยมีกุนเชียงด้วย นี่ มีกุนเชียงไหม เฮ้ย กล้องก็ไม่จับเอา
เอาเอา
อืม ดีอยู่ ที่นี่ไม่แพงนะ
ใช่
สี่สิบห้าสิบประมาณ สามสิบก็มี เส้น แคบหมู อืม
เป็นไง
อืม
อืม กูว่าซื้อเบิ้ลแน่เลยกลับบ้าน
ได้ยินเสียงกรอบไหม อืม
อืม หมายถึงหมู
ฟันกูเนี่ย
<laughs> แหมไม่เสียแรงที่ชงไป
<laughs>
นี่ ได้ได้ได้
กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผลไม้เยอะจริงๆนะที่นี่ แผนที่แหล่งท่องเที่ยว ทางน้ำจังหวัดนนทบุรี ทำบุญด้วย เที่ยวตลาดน้ำด้วย ครบ ประมาณนี้เนาะ ตลาดน้ำวัดตะเคียน ตลาดเล็กๆ น่ารักน่ารัก โอ้ย เจออะไรเนี่ย
ตัวเบลอเลย
ทำไมอ้วนอย่างนี้เนี่ย อ้วนมากเลยอ่ะ ตัวใหญ่มาก
อ๋อมีเจ้าของด้วยนะ ใหญ่มาก
ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วย เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคน สวัสดี บ๊ายบายค่ะ
บายบายกัน เขาเลิกเขาเลิก
ผลไม้ กระทงกระท้อน
กระทงเป็นยังไงอ่ะ
ไอ้กระทงใส่กระท้อนไง
อ๋อกระทงกระท้อน
อุ้ย
ฮะ
ตอนนี้ก็ เริ่มเรียนขึ้นมาแล้วนะครับ
หลวงพ่อทันใจ
เสร็จแล้วก็กดนะครับ กดราคาธรรมชาติ ด้านล่างกดกดไม่ตรงไปเลยเดี๋ยว ธรรมชาติแล้วก็ เดี๋ยวท่าน ก็มาร่วมเวียนเทียนกันได้นะครับ
ลอดใต้โบสถ์ได้ เข้าไปทางนี้แล้วออกทาง
กับเทียนไว้ด้านล่างจากด้านบนไม่มีที่ตั้งนะเพราะ
เข้าทางเสือออกทางมังกร
ใส่รองเท้าลงไปได้เลยลองลงดู
ว่าที่มันแคบนะครับ เจอแค่คนนั่งไหว้พระก็เต็มหน้าโบสถ์แล้ว <laughs> ก็เลยต้องให้จุดธูปจุดเทียนไว้ด้านล่างแล้วก็นำดอกไม้นำธูปไปไหว้พระด้านบน
หาลอดใต้โบสถ์ อ๋อทำบุญตามปีเกิด ปีมะเส็ง เต่า
ถ้าท่านกลัวก่อนท่านกลัว ท่านกลัวเราก็ไม่ต้องกลัว เราก็เดินภาวนาตั้งนะโมสามจบก็ได้หรือจะภาวนาพุทโธพุทโธก็ได้ หรือท่านไหนที่ได้บทอิติปิโส ท่านก็ท่องอิติ
เข้าทางหัวเสือ ลอดใต้โบสถ์แล้วมาออกทางหัวมังกร
อืม
เอ้ย